อ่าโอเคครับผมแกะเลยครับ
สวัสดีครับ ผมตั๊กนะครับ จาก MG Happy Deal Happy Pro วันนี้มาแนะนำกับคุณกวางนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
วันนี้นะฮะมารับรถเป็นรุ่นอะไรครับพี่
เป็น MG ค่ะ
เป็น MG HS รุ่น
HS
X เลยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้นะฮะจะเป็นสีดำนะฮะ ผมเอ่อพี่กวางเจอกับตั๊กได้ช่องทางไหนอย่างไรครับ
ทูค่ะ YouTube เลย
YouTube ใช่ไหมฮะ YouTube แล้วคุณพี่เห็น MG คันนี้หลังจากที่ดูรีวิว แล้วพี่โทรมาหาตั๊กภายในกี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ ไม่ถึงชั่วโมงห้านาที
ถึงห้านาทีเลยนะครับ
ปั๊บเลยค่ะ
อ๋อครับผมอ่า
แล้ว เลย
อ่าครับผมแล้วตรงนี้พี่กวางประกอบอาชีพเกี่ยวกับอะไรครับ
คุณครูค่ะ
เป็นคุณครูนะฮะแล้วก็ตัดสินใจดู HS คันนี้นานหรือยังครับ
ก็ดูดูศึกษาระยะหนึ่งสักพักหนึ่งแล้วก็ชอบเพราะว่ามันนั่งสบายที่
นั่งสบาย
ตัวใหญ่ก็ใช่ก็พอมานั่งเราก็ชอบ
ครับผม ฮะหลังจากที่ดูฟังก์ชันของ MG HS ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เกี่ยวกับครอบครัวอย่างมากๆนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูอยู่ฝากพี่กวางบอกคุณลูกค้าที่จะเป็นเจ้าของ
ค่ะ ใช่
MG HS คันนี้ว่าฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะเหมาะสำหรับครอบครัวนั่งสบายนะคะแล้วก็อยากครบครันเลยในราคาที่ดีเลย
นะฮะ
ก็สนใจก็ติดต่อคุณตั๊กเลยค่ะบริการดีมาก
โอ้ขอบพระคุณมากเลย
ครับผมแล้วก็ในขั้นตอนของการจองรถง่ายนะฮะทำไฟแนนซ์ชัดเจนที่สุดนะครับ รวมไปถึงในการขั้นตอนในการส่งมอบ รวมถึงขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆพี่กวางเป็นยังไงบ้างครับจากที่ดูขั้นตอนแล้ว
ๆอ่าประทับใจง่ายคุณตั๊กดูแลดีแล้วก็พี่ๆที่ศูนย์ก็น่ารักทุกคนเลย
ครับผมตรงนี้ผมก็แนะนำและฝากถึงศูนย์บริการของเราศูนย์บริการของเราครบพร้อมแน่นอน M ขับ MG รุ่นไหนอยู่สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วซื้อโปรโมชั่นซื้อดีๆ ซื้อกับตักกี้ที่ MG Happy Deal Happy Pro เพจ MG ตี๋จัดหนักนะครับ สปอนเซอร์ใหญ่ของเรา
ค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่กวางและครอบครัวมากนะครับนะฮะบ๊ายบาย
ขอบคุณ